ประวัติความเป็นมา ชุมชนบ้านเจียระไนพลอย ชุมชนบ้านเจียระไนพลอย ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว เริ่มจากรับจ้างงานเจียระไนเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยเริ่มสร้างเป็นธุรกิจให้กับชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวได้ ส่วนการนำเข้าพลอยของที่นี่จะนำเข้ามาจากที่ต่างๆ ได้แก่ จันทบุรี กาญจนบุรี สหภาพพม่า และประเทศในทวีปแอฟริกา เป็นต้น แม้เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทในการเจียระไนพลอยเป็นบางส่วน แต่ขั้นตอนการทำส่วนใหญ่ก็ยังเน้นงานที่ทำด้วยมือ ซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญของช่างเป็นสำคัญ สินค้าที่วางจำหน่ายได้แก่พลอยแบบต่างๆ ที่ยังไม่ได้ขึ้นตัวเรือนเช่น โกเมน ไพลิน มรกต ซึ่งมีราคาแตกต่างกันไป และยังมีเครื่องประดับเช่น แหวน กำไล ให้เลือกชมตามความชื่นชอบอีกด้วย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ มาถึงทุกวันนี้อาจารย์สุรเดช หวังเจริญ ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของตนเอง เรื่องการถ่ายทอดความรู้ในฐานะครูผู้ให้ และงานวิสาหกิจชุมชน ชมรมบ้านเจียระไนพลอย โดยการถ่ายทอดการดูวิเคราะห์ประเมินราคาและเจียระไนพลอย ความสำคัญในอดีต ชุมชนแห่งนี้ทำพลอยมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่สมัยโบราณ ผมและวิสาหกิจชุมชน ชมรมบ้านเจียระไนพลอย มาร่วมกันสืบสานต่อเพื่ออนุรักษ์งานท้องถิ่น ถ้าไม่มีการสืบสานสิ่งเหล่านี้ก็จะหายไป สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับชุมชนก็คือ การสร้างอาชีพ และเมื่อมีรายได้เข้ามาก็แบ่งผลประโยชน์กัน ที่นี่เป็นสถานที่ผู้ผลิตประกอบการ ซึ่งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จหลายคน และสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ความสำคัญในปัจจุบัน วิสาหกิจชุมชนที่นี่เริ่มจากการลองวิเคราะห์พลอย โดยอาจารย์สุรเดช หวังเจริญ เมื่อมีความชำนาญแล้วก็ส่งผ่านไปยังอาจารย์ประสิทธิ์ รุจจำลอง ที่จะสานต่อเรื่องการเจียระไน และพร้อมที่จะให้ความรู้แก่ผู้สนใจอย่างเต็มที่ภายใต้จิตสำนึกของการเป็นครูที่ต้องถ่ายทอดความรู้ สิ่งที่ควรรู้น่าสนใจ หน้าที่หลักของมนุษย์ที่ดีที่สุดคือ เป็นมนุษย์ที่เอื้อประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเรามีองค์ความรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ถ่ายทอดความรู้ที่มีให้กับคนอื่นๆ ความรู้ที่มีอยู่ก็จะสูญหายหมด ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ ต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีอยู่ให้กับคนอื่นๆ หรือคนรุ่นหลัง นี้คือหน้าที่ของเรา ต้องทำตามหน้าที่ เมื่อเป็นมุสลิมมีความรู้แล้วจะต้องถ่ายทอด ความคิดสร้างสรรค์ เจียเจียระไนให้เป็นรูปหรือเป็นแหวนแล้วส่งไปขาย ทำให้คนในชุมชนมีรายได้มากขึ้น